สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ Watana Wat ก็ได้ซื้อเก๋ากี้มาทดลองดูนะครับ ทดลอง ก็ทำงานอยู่กับหน้าจอนะครับ กับคอมนะครับ ก็ รู้สึกว่าตาค่อนข้างจะเมื่อยล้านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้สั่งเก๋ากี้มานะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งมา ส่งวันนี้นะครับไปรษณีย์เพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ ก็วันนี้จะ มาแกะ กล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นเก๋ากี้นะครับ เก๋ากี้ดำ Black Goji นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเก๋ากี้ดำนะครับ เก๋ากี้ดำขนาด ครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเรา มาชงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำ1แก้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย เก๋ากี้ดำนะครับ1ช้อนชา ใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สีเริ่ม ออกแล้วนะครับ เก๋ากี้เราสีเริ่มออกแล้วนะครับ เราจะแช่ไว้ประมาณนะครับ 5-10 นาทีนะครับ 5-10 นาที ส่วนวิธีทานนะครับก็ จะทานวันละ2แก้วนะครับ เช้าแล้วก็เย็นนะครับ นี่ครับ สีเริ่มสวยแล้วนะครับ สีเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ นี่ก็ผ่านมา 10 นาทีแล้วนะครับ สีเริ่มสวยแล้วครับแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมทานได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Watana Wat นะครับ ขอบคุณครับ